สายไหมโชคดีนะวันนี้ที่อากาศมัน
กันนะการถ้าเป็นตัวธรรมดาทั่วไปตรงนี้เขาจะเป็นสีดำหมดเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมกับ Mega Moto
ผมว่า Mega Moto ครับ
และนี่คือคันแรกของปีใหม่
ปี 69
ที่จอ on air นะครับแต่ว่าเทปแรกของปีใหม่ออโต้สปาพี่ยอด
ครับ เรียบร้อย
โหลูกค้าโทรเต็มเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
พี่ยอดเมื่อเช้าเจอพี่ยอดพี่ยอดบอกว่าลด 50% มีแต่คนติดต่อไป
ใช่
ก็สามารถติดต่อได้นะไปย้อนดูคลิปออโต้สปาท่านใดจะดูแลรถรักษารถคลาสสิกต่างๆจะติดฟงติดฟิล์ม ไปได้เหมือนเดิม
ใช่
ของขวัญปีใหม่วันนี้ผมจัดรถดีๆมาให้ครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเห็นทะเบียนเชียงใหม่แบบนี้แน่นอน เมื่อตอนปีใหม่อาจจะเห็นผมขึ้นไป เชียงใหม่อีกแล้วนะครับอันนี้ได้มาจากพี่ปอโมริมาอีกหนึ่งคัน
ใช่ ใช่ครับ
คันนี้ถ้าย้อนไปดูคลิปพี่ปออีกเช่นกันก็จะเห็นว่าจอดเก็บสะสมอยู่ในโรงรถของพี่ปออย่างดี
ถูกต้อง
นะครับวันนี้คุณผู้ชมมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นั่นคือเจ้าเบนซ์นะครับ W126 นะครับรหัสของเขานั่นคือ
จะเป็นตัว 300 SE
300 SE รถคันนี้มีความพิเศษนั่นคือเขาคือตัวนอกสเปคอังกฤษนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
พอเป็นตัวนอกสเปคอังกฤษแน่นอนครับเขามีซันรูฟมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงาน
ใช่
รถคันนี้จดทะเบียนในปี 1994 สีเป็นสีที่หายากแน่คือ Blue Green Metallic
ถูกต้อง
หรือ Green Blue Blue Green Metallic นะครับ
กรี ใช่
สวยมากยางขอบขาวเครื่องเดิมจากโรงงานไม่เคยผ่านแก๊สคุณผู้ชมครับ126ณปัจจุบันนี้ผมรบกวนจริงๆก่อนจะมาดูคันนี้วิ่งดูสภาพเยอะๆเลย
หาให้ทั่วเลย
ใครมีขายวิ่งดูให้หมดเลย
ใช่
มันเป็นรถที่แบบเขาผ่านกาลเวลามาเยอะเขาคือต้นแบบ
ใช่ครับ
S Class ตัวต้นๆน่ะ
ใช่
มันก็จะแบบ สภาพมันก็จะแบบโอ้โห คือถ้าเกิดซื้อไม่สวยเนี่ยผมบอกเลยมันแบบ
โอ้ปั้นเหนื่อยนะ
ขับ เหนื่อยนะ
เหนื่อย
แล้วขับไปดูเกิดๆกังๆยังไงก็ดูไม่หรูหรอกครับมันต้องสวยๆคลีนๆแบบนี้มาดผู้บริหารยังนั่งหลังได้อยู่
ใช่ครับ โอ้สบายมาก
ถูกไหมฮะ
ใช่
ไม่พอครับคุณผู้ชมครับคุณพี่ปอเขาบอกว่าเลขสวยผมพี่ปอแกเลขสวยแกไม่เอาคืนเลยนะ
ใช่
แกให้หมดเลยนะ
ใช่
นี่ครับเลขทะเบียนจอจานสบฤษีตอง5แล้วก็1อันนี้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับคุณผู้ชมครับมาพบกับเจ้าสุดหล่อคันงามคันนี้กันเลยดีกว่าครับแม่สีสวยสีเขียวเหนียวซับนะครับ
ครับ ใช่แล้วนะครับผม
เปิดดูก่อนว่า126นะตอนนี้ในตลาดถ้ามีขายมีสีเขียว blue green metallic ขายอยู่หรือเปล่า
ใช่
นะครับหายากมากนะครับ
ไม่ต้องพูดถึงว่าสีหายากไม่หายากเลยนะแค่หา126สภาพสวยทุกวันนี้กล้าการันตี
โอ้โห
เหนื่อย
เหนื่อยไม่พอถ้ามีคนครอบครองสวยๆแน่นอนว่าบ้านเรามีอยู่แล้ว
ใช่
และถ้าขายเนี่ยผมบอกเลยราคาไม่ธรรมดาครับ
ใช่แล้ว
ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ
ใช่ จริงๆอ่ะอย่างที่พี่กอฟพูดเมื่อตอนต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้ว่าแบบนั่งแบบเป็นบ้านผู้บริหารนั่งหลังได้อะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆอ่ะถ้าใครไม่เชื่อผมว่าน่าจะเป็นมีมช่วงก่อนปีใหม่ที่พี่กอฟแม้กระทั่งเคยแชร์ลงไปในกลุ่ม Exclusive เองอ่ะที่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ลงจากหลัง E30 อ่ะ
เป็นไง
แบบนั้นยังมีอยู่จริงและมีอยู่เยอะด้วย
มีอยู่จริง ครับ
นะครับผมแต่ต้องสภาพสวยไงเพราะอย่างในคลิปที่เราเห็นกันก็จะเป็น
ครับ
E30 คันหนึ่งนี่ถือว่าสภาพสวยเลย
ถูกต้อง
อย่างคันนี้ยิ่งเป็น S Class ด้วย
ครับ
มาผู้บริหารนั่งหลังนี่คือสบายๆเลยนะครับผมด้านมาที่ด้านหน้าเลยเจ้าดาวลอยเขานะครับสปริงเกียร์ปกติดาวสวยนะครับกระจังหน้าโครเมียมเงาสวยงามมากๆตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับ
ครับ ครับ
ทะเบียนสวยเชียงใหม่อันนี้จอจานสบฤษี5551เชียงใหม่ ให้กับรถไปเลยนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากได้ทะเบียนนี้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนอะไรเงี้ยฝากทางร้านดำเนินการให้ได้นะครับผมแต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างหากนะครับผมก็สามารถดำเนินการให้ได้สบายมากนะครับ
ครับ ครับ
เรือนไฟหน้าโหใสมาก
ใสใสคลิกเลยดูดิ
ใสแบบโคตรใสเลยนะครับผมใสดูดีเลยแล้วก็
ดูดิ
reflector ข้างในก็โครเมียมเงาสวยด้วยนะครับ
ครับ
ไฟมุมเลี้ยวได้เป็นไฟมุมส้มก็ยังสภาพสวยงามดูดีไม่แตกไม่ร้าวนะครับกันชนด้านหน้าพวกโครเมียมเงาสวยเลยและชุดกันชนก็สภาพสวยดูดีเช่นกันนะครับ
ครับ
ผิวพรรณของเขาก็อย่างที่ก๊อฟบอกเลยเป็นเฉดที่หายากและสีสวยมากๆด้วยนะครับผมพวกสันตัวถังทุกอย่างก็คมตรงเป๊ะสวยดูดีแล้วก็เจ้าล้อแม็กของเขาที่เป็นลายคลาสสิกของเจ้า126เขานะครับสภาพล้อแม็กถือว่าสวยดูดีเช่นกันนะแล้วก็ยางของเขานี่เป็นยางขอบขาวมาด้วยก็สวยงามดูดีพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก่อนที่จะถูกส่งไปที่พี่ปอโมลิฟาร์มยางน่าจะเพิ่งเบิก ทำให้ยางชุดนี้ผมมั่นใจว่าระยะทางการใช้งาน ไม่ผ่านไม่ถึงพันอ่ะ
ไม่ถึงพี่ปอรถแกเยอะอยู่แล้ว
ไม่ถึงพันอ่ะ ใช่
นะครับ
นะ ก็เท่ากับว่าคุณผู้ชมก็จะได้ยางที่ถือว่าใหม่พร้อมใช้งานได้ด้วยนะครับ
ครับ
ที่มุมส้มแก้มก็ยังสภาพสวยงามเลยและพวกกาบทุกอย่างก็แนบสนิทสวยดูดีด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
แล้วจริงๆต้องบอกว่าตามปีคันนี้มันออกจากโรงงานตอนปี 87 ซึ่งจริงๆปีของเขาเนี่ย
จดในปี 94 ออก 87
จดในปี 94 ใช่ ซึ่งมันเป็นรถสเปคอังกฤษบางทีช่วงเวลานั้นกว่าจะเดินทางหรือกว่าจะเข้ามาจดทะเบียนในไทย
ครับ
นะครับผมซึ่งตามของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นตัวกาบเรียบโรงงานมาแบบนี้ ซึ่งมันเป็นตัวเบนต้องใช้คำว่า facelift
ครับ
นะครับผมก็จะเป็นตัวต้องใช้คำว่าใหม่ค่อนข้างใหม่ที่สุดของ 126 แล้ว
ครับ
นะครับผมก็ได้เป็นตัวกาบเรียบมานะครับผมก็
ไม่งงนะ ถ้าเป็นกาบเรียบ126เนี่ยคือตัวใหม่
ใหม่กว่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น140เนี่ยกาบร่องคือตัวใหม่กว่า
ใช่
อย่าไปเทียบกับ140นะ
ถูกต้องมันจะ
สลับกันนะครับ
สลับกันใช่ครับผมก็สวยงามดูดีเลยพวกกาบทุกอย่างก็แนบสนิทสวยด้วยนะครับคมสันที่ตัวถังก็ยังคมตรงเป๊ะสวยดูดีกระจกเขาทั้งบานหน้าบานหลังเลยก็มีความอมเขียวสภาพสวยงามเลยนะครับ
ครับ
พวกขอบกระจกโครเมียมทุกอย่างอ่ะเงาสวยงามดูดีเลยแล้วก็อยู่กันครบๆด้วยล้อแม็กด้านหลังนะครับล้อเดิมลายคลาสสิกของ126เขาก็สภาพล้อแม็กถือว่าสวยดูดีนะครับแล้วก็ยางเขาที่เป็นยางขอบขาวด้วยก็พร้อมใช้งานได้นะครับ
มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างครับผู้ชมครับไฟหน้าใสกริบไฟมุมใสกริบสวยมาก
ใส่ปิ๊ง ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ reflector ข้างในก็ถึงสภาพสวยด้วยดูดีมากๆเลยนะครับพวกกันชนหน้าพวกโครเมียมเงาสวยเลยแล้วก็กันชนทุกอย่างก็ยังแนบสนิทสวยเช่นกันนะครับฝั่งข้างซ้ายพวกตัวถังเขาเองคมสันก็ยังสวยงามคมคลาสสิกดูดีตรงเป๊ะเลยนะครับผม
ครับ
ล้อแม็กหน้าซ้ายสภาพล้อแม็กเดิมสวยดูดีแล้วก็ยางเขายางขอบขาวก็ยังพร้อมใช้งานได้เช่นกันนะครับ
ครับ
พวกไฟเลี้ยวที่แก้มฝั่งซ้ายเองอยู่ครบกับทุกอย่างก็แนบสนิทสวยดูดีนะแล้วก็ภาษีคันนี้ของเขาจะเป็น 11 มีนาคม 2569 ก็ภาษียังไม่ขาดนะครับ
ครับ
พวกกระจกฝั่งข้างซ้ายเองเลยนี่มีความเขียวใสสวยดูดีเลยนะครับผมแล้วก็
มาดป่ามากอ่ะเนอะ
เฮ้ยมาป่าดิ
ดูดิ โอ้โห ใหญ่ยาว
คือทรงของ 126 เขาจะเป็นทรงแบบ
ครับ
ออกแบนยาวด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมก็เป็นทรงที่คลาสสิกสวยหรูเลยแล้วจริงๆนะวันนี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามพวกในโซเชียลผมว่าหนึ่งกระแส 126 อยู่ดีๆคนก็มาถามถึงกันเยอะนะ
เยอะครับ
เยอะมากเพราะว่ามันมีถ้าอ่านตามอยู่เพจหนึ่งที่เขาสรุปขึ้นมาว่าเป็นกระแสไม่ใช่แค่เมืองไทยแบบเอาเมืองนอกด้วยเนี่ยหนึ่งในนั้นจะมี 124 หนึ่งในนั้นจะมี
ครับ
126 แล้วก็อีก
ครับ
2-3 รุ่นนะผมจำไม่ได้แล้วซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ย โอ้โหในไทยก็ถือว่าหายากเช่นกัน
ถูกต้องครับ
แม้กระทั่งเมืองนอกเองก็ยังเริ่มขึ้นแท่นว่าเขาก็หายากแล้วด้วยเช่นกัน
ครับ
นะครับผมก็สภาพสวยๆแบบนี้อย่างที่เรารีวิวมาให้ดูตั้งแต่ต้นตั้งแต่ฝั่งด้านขวาทั้งหมดแล้วฝั่งด้านซ้ายมาตอนนี้ผมก็ยังกล้าพูดว่าถ้าวิ่งหาในตลาดก่อน
ครับ
คันนี้ยังสวยเบอร์ต้นแน่นอน
แน่นอนครับ
ไม่เกิน1 ใน 3 แน่นอนลองสภาพดูได้ลองวิ่งหาเลย
วิ่งดูเยอะๆว่าเราพูดจริงหรือเปล่าต้องวิ่งดู
ใช่นะครับผมแล้วก็ล้อแม็กของเขาก็สภาพถือว่าสวยดูดีเช่นกันนะครับผมแล้วก็ยางของเขาก็ยังใช้งานได้เช่นกันเป็นยางขอบขาวนะครับ
นะครับ มาต่อกันด้านบั้นท้ายของเขากันบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ได้สวยแต่ด้านหน้าบั้นท้ายก็สวยดูไฟครับ
โอ้โหดูไฟเลย
เห็นไหม
ใส่กิฟสวยงามไม่มีแตกร้าวไม่มีรายงานไม่มีแตกโบเลยนะครับ
ครับ
300 SE โครเมียมเงาครบสวยโลโก้เบนซ์ด้านหลังก็เงาสวยงามเช่นกันเมื่อเปิดทั้งเส้นเลยนี่เงาสวยงามมากๆนะครับ
ครับ
ส่วนไฟท้ายฝั่งด้านขวาก็ยังสภาพสวยงามดูดีสวยใหม่มากๆไม่มีแตกร้าวรายงานไม่มีแตกโบเลยนะครับ
ครับ
กันชนด้านหลังทั้งหมดก็โครเมียมเงาสวยเช่นกันเลยห้องสัมภาระด้านหลังนะครับผมขออนุญาตเลยนี่เปิดมาพรมซ้ายกลางขวาทั้งหมดสภาพเดิมเรียบร้อยดูดีพรมพื้นตรงนี้ก็สภาพใหม่ดูดีเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
เปิดมานี่จะเห็นไม้ปิดตรงนี้เปิดมาด้านล่างคุณผู้ชมจะเจอกับเจ้าล้ออะไหล่มีให้กระมังพลาสติกแล้วก็แม่แรงแขนเดียวของเขาก็ยังมีอยู่กันครบๆเลยนะครับ
ครับ
ส่วนที่ฝาท้ายด้านหลังนี่สามเหลี่ยมฉุกเฉินเองเลยก็ยังมีมาครบๆเลยครับ
ดูนะครับขนาดรถอายุเยอะแล้วแต่กระจกทุกอย่างยังเป็นของเดิมอยู่เลยครับ
นี่กระจกหน้าเบนซ์นะครับบานหน้าฝั่งด้านขวาเบนซ์หลังขวาบานใหญ่เบนซ์นะครับผมแล้วก็หลังขวาบานเล็กก็ยังเป็นกระจกของเบนซ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่กระจกบานหลัง นี่กระจกเบนซ์นะครับแล้วก็ตรงหลังซ้ายนี่กระจกเดิมของเขาแล้วก็หลังซ้ายบานใหญ่เบนซ์แล้วก็ฝั่งหน้าซ้ายนะครับผมนี่กระจกเบนซ์ทุกบานนะครับ
มาครับคุณผู้ชมครับมาชมที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่านี่คือเครื่องยนต์เดิมไม่เคยเปลี่ยนเครื่องใดๆทั้งสิ้น
ครับ ใช่แล้ว
มาแบบนี้จากโรงงานเลยครับ
ใช่ครับผมก็เจ้าขุมพลังเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นรหัส M103 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียง 3,000 ซีซีนะครับก็เครื่องยนต์ตัวนี้รับประกันได้เลยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนด้วยก็ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับและที่สำคัญของเขาได้เป็นเครื่องเดิมมาจากโรงงานด้วย
ครับ
ถ้าใครต้องการซื้อรถเพื่อแบบสายสะสมเพราะบางท่านอาจจะชอบเป็นเครื่อง J เครื่อง U อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลย
แล้วแต่ชอบเลย
ไม่มีถูกไม่มีผิดเลยเพราะณวันนี้เองอ่ะ
ครับ
เอา body ใกล้เคียงกันแล้วกันอย่างเช่นเจ้า
ครับ
W123 เนี่ยณวันนี้เครื่อง J กับเครื่องเดิมราคาสูสีกันเลย
ถูกต้อง
วัดกันที่สภาพเท่านั้น
ถูกต้องครับ
เพราะบางทีแบบตัวถังสวยๆแต่เป็นเครื่อง J อย่างเงี้ยมันก็ต้องยอมซื้อเพราะรถมันหายากขึ้นทุกวัน
ถูก แล้วแต่ท่านชอบเลย
แล้วแต่ชอบ
นะครับแต่ถ้าเครื่องเดิมสายสะสมก็รู้กันอยู่แล้ว
ใช่
ว่าราคาของเขาถ้าเก็บไปอนาคตมันดีกว่าอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับผมก็อันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานมานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเจ้าแผ่น
นะครับ ครับ
VIN code เดิมคู่ตัวของเขาสี่ตัวท้ายคือ4914นะครับผมนี่4914 300 SE นะครับผมแล้วก็รถเป็นสเปคอังกฤษสีภายในก็จะเป็นสีเทานะครับผมแล้วก็ตัวนี้ที่พี่ก๊อฟบอกเลยเป็น Blue Green Metallic Paint นะครับผมเฉดสีเขาจะเป็น877นะครับแล้วก็นี่ออกจากโรงงานปี87นะแล้วก็พวก
ครับ
VIN code ตรงตามนี้ทั้งหมดเลยซึ่งจะมีหนึ่งสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ที่หลายๆท่านน่าจะอยากได้กันนะครับผมก็คือซันรูฟเดิมจากโรงงานที่เป็นไฟฟ้ามา
ครับไม่ใช่ซันรูฟเจาะแต่อย่างใด
ก็ดี ใช่เป็นของเดิมตรงตาม VIN code มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นนามสกุลเดิมคู่ตัวของเขาที่ผมบอกว่าเป็นตัวเฉดสี877 นี่ก็ของเดิมเช่นกันเนี่ยว่าเป็น877นะครับผมของเดิมของเขาก็ยังมีอยู่มาครบนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวกันความร้อนนี่อันนี้ติดเพิ่มมาให้นะก็ถือว่าพร้อมใช้งานได้ครับ
มาชมทางด้านภายในของเขากันบ้าง อย่างที่ผมบอกไปภายนอกสวยมากนะครับ ขับไปไหนมาไหนดูผุดผ่องดูดี มีราศีมีกระตัง ภายในก็ต้องไปควบคู่กับภายนอกด้วยครับ
ใช่
ภายในของเขาก็เนียบมากเกิดเป็นรถพี่ปองที ดูแลมาดีแน่นอนครับ
ใช่ครับผม
หนังหนึ่งทุกอย่างสวยงามไม่มีฉีกขาด ลายไม้สวยงามครับ ปุ่มปรับเบาะต่างๆ ไม่มีหลุดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
มือเปิดโครเมียมสวยงามครับ
ครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับลงลงนะครับปึ๊บขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ลงอีกทีปรับข้างไฟฟ้านะครับไปทางซ้าย ขวา ขึ้น ลงใช้งานได้ปกติครับ
เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ หนังของเขาทุกอย่างสภาพดีสวยงามมากไม่ฉีกไม่ขาดและเนียบอย่างที่ผมบอก แต่ก่อนอื่นผมขอติดเรื่องระบบเบาะไฟฟ้าเอาไว้ คันนี้เดี๋ยวเบาะไฟฟ้าก่อนออก ผมจะให้ใช้งานได้ปกติ
นี่
อันนี้เขาเลื่อนหน้าถอยหลังได้อย่างเดียว
ใช่
พนักพิงเป็นไงครับ
ตอนนี้พนักพิงอ่ะเหมือนตัวปุ่ม
มันจะติดอยู่
มันติดนิดนึง
เห็นไหมฮะมันยังขยับได้มีเฟืองขยับอยู่แต่มันก็จะมีติดขัดอยู่ก่อนออกผมทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทำไมไม่ทำก่อนทำยังไงล่ะช่างยังไม่เปิดเลย
นี่ ใช่ โอ้โห ปีใหม่ยาวเชียว
ช่างหยุดยาวเลยอ่ะโอ้โหหยุดแบบเหมือนฉันไม่เคยหยุดมาก่อน
ใช่ <laughs>
ก็เขาพักผ่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนออกจัดการให้ฟรีนะตรงนี้ติดเอาไว้นะครับ มาต่อกันที่ด้านคอนโซลของเขากันบ้างครับคุณผู้ชมครับคอนโซลเดิมสภาพดีสวยงาม ไม่แตกไม่ร้าวแต่อย่างใด
สวยมาก
ช่องแอร์สวยงามดูดิหาแบบนี้ได้ไหม
นี่ช่องแอร์สวยงามเลยนี่นะใช้งานได้ดีเลยนะครับซ้ายขวานี่ใช้งานได้ช่องแอร์สวยงามลายไม้ตรงกลางของเขาเองก็ยังสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมพวกปุ่ม
ดูครับ ครับ
control ก็ยังใช้งานได้ดูดีมากๆเลยวิทยุในคันนี้ได้เป็นของ Mercedes-Benz มาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวลองเปิดดู
ครับ
นี่เปิดติดเปิดติดนี่
ติดนะ ติดอยู่นะ
ใช่นะครับผม
ก็ใช้งานได้นะครับ
ใช่ก็มีตัววิทยุ Mercedes-Benz มาให้นะครับผมตรงนี้เปิดออกมาที่คีบบุหรี่จุดบุหรี่ช่องไฟ12 โวลต์มีครบนะครับช่องใส่ของตรงกลางตรงนี้ก็ยังมีให้นะสภาพถือว่ายังสวยลายไม้ตรงกลางนี่คือเงาสวยงามเลยนะครับแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติด้วยก็เป็นเกียร์อัตโนมัติเดิมจากโรงงานมาเลยก็เป็นเกียร์สภาพสวยงามปุ่ม control กระจกนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยก็สภาพถือว่ายังสวยงามดูดีทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
พรมตรงกลางก็ยังสะอาดฟูนุ่มเลยแล้วก็ตรงนี้ที่เท้าแขนนี่ใช้งานได้ปกตินะครับผมถ้าไม่ใช้ก็เอาขึ้นอย่างนี้นี่ล็อกใช้งานได้เลยไม่ใช้ก็เอาลงแค่นี้ใช้งานได้ดีเลยครับ
แผงประตูฝั่งคนขับนะครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันครับเนียบๆครับไม่ฉีกไม่ขาดไม่ร้าวไม่แตกแต่อย่างใด
ใช่แล้ว
ลายไม้อยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามตำหนิลายไม้ตรงนี้มีอยู่นิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ปุ่มปรับเบาะต่างๆสวยงามครับมือเปิดโครเมียมสวยงามครับ
ใช่ครับ
กระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้านะครับ ลงปึ๊บเลยแล้วก็ขึ้นใช้งานได้นะครับ
ส่วนกระจกปรับข้างไฟฟ้าอันนี้เขาจะเป็นระบบปรับมือมาแบบนี้จากโรงงานขึ้นลงได้ปกตินะครับมาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดครับสภาพใสๆเนียบๆสวยงามไม่ฉีกขาดครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมแล้วก็เบาะไฟฟ้าเดินหน้านะครับแล้วก็ถอยหลังกระดกเบาะนะครับขึ้นลงแล้วก็พนักพิงขึ้น ปึ๊บแล้วก็ลงใช้งานได้นะครับ
พวงมาลัยของเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนี่คือของเดิมจากโรงงานนะครับโลโก้ทุกอย่างชัดเจนสวยงามครับต่อกันที่ด้านเรือนไมล์ของเขากันบ้างครับเป็นไมล์2ชั้นด้วย
ใช่ก็อย่างที่เราบอกเลยเป็นตัวนอกสเปคอังกฤษมานะครับผมได้เป็นไมล์2ชั้นเดิมจากโรงงานมาเลยสภาพเรือนไมล์ก็ยังถือว่าใสสวยงามดูดีเลยนะครับแล้วก็รถคันนี้วิ่งมา 199,678 กิโลเมตรนะครับร้านเรายืนยันการันตีไม่มีการกอไมล์นะครับ
ครับ หน่วยเป็นกิโลไม่ใช่หน่วยเป็นไมล์นะครับ
หน่วยเป็นไมล์ขออภัยหน่วยเป็นไมล์หน่วยเป็นไมล์ขออภัยหน่วยอันนี้เขาจะเป็นไมล์นะครับผมซึ่งจะให้ดูหน้าปัดตอนนี้คือพวกไฟพวกนี้ขึ้นมาเพราะผมไม่ได้สตาร์ทรถนี่เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู
อ้าวหน่วยเป็นไมล์เหรอ ครับ ครับ เป็นไงครับ
ชึ่งเดียวติด
ครับ
นะครับผมว่าพอรถติดปุ๊บทุกอย่างก็จะดับไปแบบนี้นะครับผมก็ยังใช้งานได้ดีปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าตัวที่บังแดดด้านบนเปิดออกมาเลยฟึบนี่มีกระจกมีไฟแต่งหน้าเปิดติดปกติด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าแม้กระทั่งใน
ครับ
body อื่นเองอย่างเช่นพวกปลาวาฬเองยังหายากเลยสภาพสวยแบบนี้
ถูกต้องครับ
อันนี้ยังสวยและยังเปิดใช้งานได้ดีปกติ
อย่าให้แตกหักพังนะ
ใช่
อันนี้ได้ไปเนี้ยบๆแบบนี้แล้วเวลาใช้งานก็เบามือเขาหน่อย
ถูกต้อง
ต้องเข้าใจว่าเขาเป็นรถคลาสสิกอายุเยอะแล้ว
โอ้โห
แต่สภาพทุกอย่างที่ได้ไปยังอยู่ในสภาพที่ดีและแข็งแรงอยู่
ถูกต้อง
นะครับ
นะครับผมแล้วก็นี่เลยไฟด้านบนเพดานติดปกติทั้งอันใหญ่อันเล็กนะครับเตือนคาด belt ก็ใช้งานได้ปกติเช่นกัน
ครับ
ที่บังแดดตรงกลางชิ้นที่3นี้ก็ยังใช้งานได้นะครับเปิดลงมาฝั่งด้านซ้ายเปิดลงมานี่มีกระจกมีไฟแต่งหน้าก็ยังติดปกติเช่นกันสภาพสวยงามดูดีเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าตัวซันรูฟด้านบนก็ในเจ้า W126 ไม่ได้มีในทุกคันด้วยนะครับ
ครับ
คันนี้มีมาให้นะครับผมก็ยังสามารถเปิดออกได้แบบนี้เลย นี่เปิดเพื่อรับลมช่วงเวลานี้ที่อากาศยังเย็นยังหนาวอยู่นะครับ
ครับ
ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเวลาเราไม่ใช้แล้วก็ปิดกลับแค่นี้ นี่ก็ยังใช้งานได้ดีเลยแล้วก็ระบบรางเขายังถือว่าทำงานได้เงียบด้วยนะครับแล้วก็เวลาถ้าเราไม่ได้อยากเปิดทั้งหมดล่ะเราก็ทิวอัพขึ้นไปแบบนี้นี่เพื่อระบายอากาศหรือว่าเวลาเราขับด้านข้างเวลามองมามิติก็แบบเท่ๆโชว์ว่าฉันแบบมีซันรูฟอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ยังใช้งานได้ดีเลยแล้วเราไม่ใช้ก็ปิดกลับแค่นี้นี่ใช้งานได้ดีสมบูรณ์แบบเลยครับ
แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังอยู่ในสภาพที่เนียบครับสวยงามอีกเช่นกันครับลายไม้ต่างๆสวยงามมือเปิดโครเมียมสวยงามมือเปิดกระจกต่างๆสวยงาม
ใช่
เก๊ะด้านล่างครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเปิดให้
เปิด นี่เปิดออกปิดกลับใช้งานได้ดีปกตินะครับ
นี่ ครับ
แล้วเจ้าตัวกระจกไฟฟ้าเลยลง ขึ้น ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับมาต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับสภาพเบาะหนังของเขาก็สภาพแผงประตูสวยเลยลายไม้ก็ยังถือว่าสวยเช่นกันนะครับมือเปิดโครเมียมเงาสวยปุ่มเปิดกระจกก็ไม่ลอกนะแล้วก็เจ้าตัวที่เขี่ยบุหรี่นะครับผมเปิดออกมาเลยนี่ปิดกลับใช้งานได้ดีปกตินะครับ
ครับ ครับ
ส่วนกระจกไฟฟ้าลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ดีเยี่ยมปกติเลยเช่นกันนะครับ
ครับ
เบาะตอนหลังเขานี่เบาะหนังเดิม ของเขาสภาพหนังถือว่าสวยดูดีนะด้านตรงกลางไม่มีขาดร่นปีเลยนี่ดูดีมากๆทั้งตัวรองก้นแล้วก็ตัวพนักพิงเลยนะครับ
ครับ
ส่วนแผงซาวด้านหลังก็ยังสะอาดเรียบร้อยดูดีนะครับผมจริงๆอันนี้กล่องเขาก็ยังเปิดใช้งานได้นะ
ครับ
นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นี่
เฮ้ยมันมีกล่องเปิดได้ซ้ายขวาเลยเหรอ126เนาะ
126จะมีซ้ายขวานะครับผมก็แต่ว่านี้จะเป็นกล่องปฐมพยาบาลแต่ว่าตอนนี้ชุดปฐมพยาบาลไม่มีถ้าใครอยากได้แบบเท่ๆก็ไปหาเติมใส่เอานะครับผมแต่ว่ากล่องเนี่ยยังอยู่และยังสภาพสวยแบบนี้ก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้ว
เออ ครับ ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็พวกช่องลำโพงซ้ายขวาก็ยังสวยงามดูดีเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ที่เท้าแขนกางออกมาเลยสไตล์
เป็นไง ดูดิ
S Class เนี่ย
มาดผู้บริหารมาดป๋านั่งด้านหลังเป็นไงครับ
ขออนุญาตถอยห้าง เฮ้ยมันนั่งได้
เป็นไง ไม่ธรรมดาผมบอกว่าเป็นรถที่นั่งสบายนะครับคุณผู้ชมครับ
คือต้องบอก ใช่แล้วก็คือตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ผมนั่งรีวิวเมื่อสักครู่ด้วยคือตำแหน่งที่คนข้างหน้าก็ยังถือว่านั่งได้ดีค่อนข้างสบายด้วยส่วนตอนหลังก็ยัง
ครับ
legroom เหลือในสไตล์ S Class เลยนะครับ
ครับ
พวกที่แถวแขนมีมาให้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะไม่ใช้ก็เอาขึ้นแค่นี้เลยนะครับช่องแอร์ด้านหลังเองก็ยังมีมาให้เช่นกันช่องแอร์ก็ยังถือว่าสวยเช่นกันนะส่วนกับเบาะด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลังของเบาะหน้าทางซ้ายทางขวาตะข่ายมีมาอยู่ครบๆผ้าหลังคานี่สะอาดนะครับผมถือว่าตึงพร้อมใช้งานได้เลยแล้วก็ที่จับด้านบนอันนี้มีมาให้ถึง4ตำแหน่งเลยนะครับก็มีครบๆใช้งานได้นะครับ
มาเรามาอยู่ในช่วงทดลองขับจริงกันนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าข้างนอกโอ้โหแดด
แดดเปรี้ยง
ละลายลงไปถ่ายรูปเมื่อกี้เกรียมเลยนะครับแต่ข้างในครับแอร์เย็นครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> นี่ ผมไม่มีหน้ามันอ่ะ
ใช่ครับ
แห้ง
ดีนะฟิล์มใสๆกระจกใสๆแบบนี้ด้วยได้แอร์เย็นขับรถคลาสสิก ค่อนข้างจะมีความสุขนะครับ
นี่นี่ นี่
แอร์เย็นเพลงเพราะครับวิทยุ Mercedes benz และดูช่วงล่างเขาครับโคตรดี
นี่ เป็นไงพาย S Class พาย
นะครับ
S Class ลุยทุ่งนิดนึง
พี่ปอเขาเคลียร์มาหมดแล้วครับของพวกนี้ไม่ต้องห่วงครับ
เลย
ดูครับ
นุ่มนวล S Class ไม่มีเสียงด้วย ช่วงล่างถือว่าเงียบเลยนี่ผมชอบอย่างนี้
ครับ
ผมชอบเสียงท่อคันนี้แล้วผมจะชอบเหยียบเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยเหยียบอะไรพวกนี้
เป็นไง เขามีเสียงอุ่นๆนะ
นะ แล้วคือเวลาเหยียบอย่างเงี้ยถ้าในตระกูลของเครื่องเขาอะถ้ามันไม่สมบูรณ์อะเหยียบกระทุ้งแบบเมื่อกี้รูปดับเลย
ครับ
ไม่ดับ
ครับ
เนียนเดินเรียบเดินดี
ดูครับ
นะเดี๋ยวผมเหยียบแบบให้มันแบบตั้งใจแบบวูบแล้วให้มันแบบถ้า
คือเขามีเสียงท่ออุ่นๆแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้เสียงท่อแบบ นี้ก็บอกผมได้ผมจัดการได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ได้ ใช่
นะครับ
นี่
โอ้
เนี่ย
เป็นไง เสียงมันไพเราะอะไพเราะอะ
หัวเครื่องมันนุ่มอ่ะ
ชอบอ่ะ ใช่นี่ถ้าจัดทรงลงล้อโหลดหน่อยนะโคตรหล่อเลย
อย่างว่า เฮ้ยตอนนี้คนเอาไปลงโซนจัดทรงกันเยอะ
<laughs> ใช่นะครับ
126เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยถ้าแบบไปได้ล้อชุดหนึ่งสักแบบสวยๆแล้วแบบจัดทรงให้มันแบนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นรถที่ทรงดีอ่ะ
แล้วก็โหลดดีๆนะมันไม่ได้กระด้างนะ126อ่ะ
ใช่ S Class อ่ะ
ใช่
พื้นฐานมันคือ S Class อ่ะ
มันยังนิ่มอยู่นะครับ
ใช่
แต่ต้องหาร้านจัดทรงดีๆนะ
ใช่
นะครับ จัดไปครับดูครับตัว300 SE โอ้โหดูเทอร์บินนี่ครับ
เฮ้ย
โอ้โหบอก รถ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ปู่ซิ่งนะ
อันนี้ยังไม่เต็มอันนี้ยังไม่เต็มเดี๋ยวให้
เฮ้ยปู่ซิ่งปู่ขับดีเลย
ดูครับเครื่องเดิมครับคุณผู้ชมครับเป็นไงครับโอ้ย แม่เจ้าวิ่งได้ขนาดนี้ดูเกียร์เปลี่ยนดิ
เฮ้ย
โอ้โห
ปู่วิ่งเร็ว
ดูครับ โอ้โห
เป็นร้อย
เป็นไง เหลือเชื่อไหม
แน่นอนอยู่แล้ว โหบอกเลยเครื่องยนต์ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยครับผมเครื่องยนต์นี่คืออัตราเร่งดีมากกับพละกำลังของเทคโนโลยีเครื่องยนต์เขาเลย
ครับ
กดมาไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกอัตราเร่งของเขานี่มาแบบได้ไหลลื่นดีเลยเพราะถ้าคุณผู้ชมดูคลิปมามันก็จะเห็นเลยว่าขับมาดีมากไม่มีสะดุดสะอึกเกียร์เขากด
ครับ
kick down กดปุ๊บมาปั๊บ
ครับ
แล้วก็ขับช้าๆก็เห็นอยู่ว่าโหเปลี่ยนเรียบมาก
ครับ
เปลี่ยนแบบเหลือเชื่อนี่รถปี87นะถ้าเอาปีผลิตของเขานะ
ครับ
เฮ้ยสามารถขับได้ดีขนาดนี้ดีมากๆเลยนะครับผมส่วนช่วงล่างก็พิสูจน์ให้ดูแล้วตอนที่เราวิ่งตรงทางที่เป็นดินไม่มีเสียงกูกักเลยแล้วก็ feel ของเขาก็ยังออกไปทางนุ่มนวลของเจ้าตาตาย S Class เขา
ครับ
ก็ถือว่านั่งนุ่มมากๆซึ่งถ้าคุณอาท่านใดต้องการหารถแบบสายสะสมสายคลาสสิกสักคันหนึ่งเนอะแล้วอยากเล่นเริ่มแบบลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างบางท่าน
อ่า
มีพวกแบบปาวานและอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยฉันอยากได้126เป็นแบบมาตรผู้บริหารนั่งหลังบ้างอะไรเงี้ยอย่างที่เราพูดตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะโอ้คันนี้ได้เลยแน่นอน
ครับ ผมไม่ได้มีแค่126นะ116ผมก็มี
มีอยู่สีฟ้า
ถ้าคุณอยากได้เทพกว่านั้นก็116แต่ราคามันจะคนละเรื่องกันนะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเอาเทพพอประมาณก่อนฉันอยากได้126ก็126ไม่เป็นไรก๊อฟมีเงินเว้ยอยากได้คู่ทั้ง116กับ126เลย
ใช่
เดี๋ยวผมลดราคาให้
จัดได้
โอเคไหม
ตาม option เลย
แล้วของผม option เทพทั้งคู่นะครับ
ใช่
<laughs> เดี๋ยว
คือถ้าอยากรู้ว่าสภาพ116เราเป็นไงลอง
ครับ
ไปกดย้อนดูรีวิว
ครับ
หรือไม่ก็ทักหาพี่ก๊อฟหรือทักหาท่านใดก็ได้ที่เป็นทีมงานของทางร้านเนี่ยเพื่อให้ส่งลิงก์ให้ดูก็ได้
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าใครหาอยู่ผมว่ามันณวันนี้อ่ะคือรถพวกนี้นับวันเขายิ่งแบบหายากขึ้นทุกวัน
อ่า
หายากขึ้นทุกรุ่น ผมว่าถ้าใครได้ครอบครองณวันที่ราคามันยังแบบดีแบบเนี้ย
ครับ
แล้วที่พี่ก๊อฟเปิดราคาให้อ่ะผมว่ามันเป็น126ที่สภาพสวยและราคาดีที่สุดในตลาดดีกว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมอ่ะไปเจออาจจะมีถูกกว่าเราหรืออาจจะราคาใกล้เคียงเราอ่ะแต่อยากขอให้แบบไปดูสภาพกันก่อน
ดูก่อนครับ
ที่จะมาว่าราคาหรืออะไรเงี้ยไปดูสภาพก่อนแล้วเราตัดสินใจดูว่าแบบเฮ้ยราคาที่คุณผู้ชมเจอมาแล้วบางทีเกิดต้องมีการไปแต่งเติมเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้รถสวยสักคันหนึ่งอ่ะ
ครับ
แล้วขับดีๆสักคันหนึ่งอ่ะเฮ้ยมันใช้เงินและใช้เวลาอีกเยอะมากเลยนะ
ถูกต้องครับรถอย่างนี้ตีหลักหมื่นเขาก็ด่าพ่อครับซื้อพี่ปอหลักหมื่นพี่ปอก็คงแบบว่าต่อไปมึงไม่ต้องมาโมลี่อีกเลย
อยู่แล้ว
เออ
แหม
ถูกไหม
ยิ่งแบบได้รถจากทางพี่ปอมาเยอะๆอยู่ด้วย
ครับ
นะ
นักสะสมเขาไม่สนใจหรอกครับเรื่องราคาเขาสนใจวันที่เขาพอใจจะขายให้ใครแต่ถ้าขายถูกๆเขาก็ไม่ไหวแล้วครับ
อีกทีดิ
นี่ครับดูเธอวิ่งนี่ครับ
ดูดิกดกี่ที
หากันได้ไหมล่ะแบบนี้วิ่งอย่างเงี้ยหาได้ไหมดูดิ
เฮ้ย บอกแล้ว สวยทั้งรูปจูบก็หอมหน้าครอบครองยิ่งนะ
มึงพูดถึงผู้หญิงหรือเปล่าไปแอบเจอใครมาหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่มี
เป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งคันอย่างที่ย้ำเลยนะครับว่าวิ่งหาดูเยอะๆก่อน มันไม่ใช่เป็นรถที่แบบสวยแต่รูปจูบไม่หอมนี่รูปก็สวยจูบก็หอมนะครับไม่ต้องไปปั้นให้เสียเวลาและแน่นอนคุณผู้ชมได้เป็นรถตัวนอกสเปคอังกฤษมีซันรูฟสีเขียวหายากพร้อมเลขทะเบียนสวยให้ไปด้วยเลยไม่ต้องไปเสียเวลาปั้นและผมจัดให้ราคาไม่แพงด้วยวันนี้วันที่อะไหรวันที่5
ใช่ครับ ใช่
มกราคม
ใช่ครับ
ตั้งแต่วันที่1 มกราเนี่ยร้านยังไม่เปิดเลยนะ
โอ้ยมีคนซื้อทุกวัน
ลูกค้า ผมโอนจองผมโอนจอง จนถึงเมื่อวานวันที่ 4จองไปแล้วทั้งหมด5คันนะ
ครับ ใช่
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหผมนึกว่าเฮ้ยปีใหม่กลับมาอาจจะไปใช้ตังค์กันหมดแล้วหรือเปล่า
อ๋อไม่เลย
นะครับ เพราะก่อนออกก็กระหน่ำซื้อพอเปิดวันที่1ไม่ได้เปิดเลยจริงๆยังแบบแฮงก์อยู่เลย คุณก๊อฟผมจบคันนี้ครับเอ้ย มีงี้ด้วย
ก็อย่างเช่นคันแรกของปีเลยจริงๆจะเป็นเจ้า 190e ที่เป็น 2.0 เนี่ย
อ่ะ
ลูกค้าไลน์ตามทั้งตัวพี่ก๊อฟทั้งทีมงานเลยว่าผมจะจองแต่ด้วยความที่พวกเราแบบนู่นนี่นั่นกันอยู่เลยไม่ได้อ่านไลน์จนลูกค้าแบบจี้ว่าแบบจะจองจะจองอ่ะ
ใช่ ครับ ถ้าพร้อมก็โทรมาเลย
ใช่
ฝ่ายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลอันไหนฝ่ายออนไลน์เปิดตลอด
ได้
นะครับแต่ฝ่ายร้านอาจจะปิด
ตลอด ใช่
นะครับแต่วันนี้เปิดแล้วเต็มระบบท่านใดจะมาชมรถคันไหนหรือจะมาชมคันนี้ก็ยินดีแต่ถ้าจองไม่ทันผมบอกท่านได้เลยว่าเสียดายแย่เลยโอกาสมาถึงแล้วนะครับจัดไปราคาโคตรคุ้มเช็คราคาเสมอว่า126ถ้าสภาพสวยๆแบบนี้ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ผมบอกเลย
ใช่
400,000 ไป 500,000 กว่ายังมีแต่วันนี้ Mega Moto จัดให้ถูกๆเพราะได้มาจากพี่ปอไม่แพงโอเคไหม
ใช่
อ่ะ 229,000 บาทพอเร้าใจพอไหมดูดิ ปั้นเองหมดเท่าไหร่ ซื้อรถมา1คัน ปั้นแบบนี้200,000เอาไม่อยู่หรอกครับ
โอ้ยไม่อยู่แน่นอน
นะครับ ตัวนอกสเปคอังกฤษซันรูฟอีกเอาไม่อยู่หรอกนะครับส่วนเบาะที่ผมจะไปทำให้อันนี้การันตีว่าทำให้ก่อนออกเรียบร้อยแน่นอน
ใช่ ใช่
ให้จำไว้อีกหนึ่งอย่าง ผมขายรถคลาสสิกสภาพสวยงามไม่ได้ขายรถป้ายแดงแต่อย่างใด
ใช่ครับ
ศึกษาและทำการบ้านก่อนจองเสมอนะครับราคานี้ขออนุญาตอีกทีนะครับผม ต่อให้ปีใหม่แล้วเกียร์อีกกี่ปีข้างหน้าก็ ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วโทรได้เลยท่านใดมีรถจะแลกเปลี่ยน turn ติดต่อเข้ามาได้ถ้ารถของท่านมูลค่าสูงกว่าทางร้านยินดีบวกเงินเพิ่มให้นะครับ
ครับ
ถ้ารถของท่านคือรถที่ออกไปจากทางร้านแล้วท่านนำมา turn กับคันนี้ ทางร้านจะพิจารณาให้ท่านในกรณีพิเศษ <coughs> เจ็บคอพูดเยอะ
พูดเยอะเริ่มเจ็บคอ
เราพบกันใหม่พรุ่งนี้กับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และ subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้